โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เอาสาย ยะลาพระเก่านะ มีอายุนะครับ มีอายุเป็นพระเก่าที่มีอายุ นะ เกือบห้า ห้าสิบกว่าปีแล้วล่ะผมว่า ห้าสิบหกสิบปีอ่ะ เป็นปีน่าจะสร้างในปีสองพันห้าร้อยห้านะ เขาเรียกว่า เหรียญนะครับสมภารพ่อทวดหนอนเขามารวดนะฮะอำเภอปานาเละจังหวัดยะลาท่าน เพื่อนๆที่อยู่ทางใต้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางใต้นะคนพระรุ่นนี้เนี่ย พิเศษนะครับ ทันหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะเกจิโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์ด้วย คนพื้นที่เนี่ย หวงนักหวงหนาเดี๋ยวนี้แทบจะหาดูกันผมว่าหาดูยากแล้วล่ะ นะเป็นพระมีประสบการณ์และท่าน นะท่านท่านพระอาจารย์ทิมนะ วัดช้างให้ปลุกเสก นะครับและก็ปีลึก สภาพอย่างนี้สวยๆเนี่ยโอ้โหผมว่า หายาก หายากนะครับ คือ พระยุคเก่าๆนี้นะเวลาเรา เจอเนี่ยที่ผมบอกว่า เราจะเก็บพระเราก็หนึ่งแหละมันก็ต้องมีข้อหนึ่งแหละว่าเออพระที่มัน นะครับ มีเกจิ ดังๆปลุกเสก นะนั่นแต่สำคัญสุดแหละเมื่อปลุกเสกแล้ว มันก็ต้อง อะไรมีประสบการณ์นะ ประสบการณ์ พอมีประสบการณ์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนมันก็ เป็นที่กล่าวขานกัน นะครับเป็นที่กล่าวขานกันก็หาอะไรทีนี้ หามาบูชาหามาห้อยติดตัว พอหาไปหามาเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเนี่ย มันไม่มีแล้วมันก็เลยเกิดอะไรถ้าหลักเศรษฐศาสตร์แล้วก็บอก demand supply มันไม่สอดคล้องกันละ <laughs> ถูกไหมครับเมื่อไม่สอดคล้องกันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดมูลค่าขึ้นมา เกิดราคาสูงขึ้นมา นี่ก็เหมือนกันครับหลักอันเดียวกันเลยการที่เราจะเรียนอะไรเนี่ย นะที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยที่เล่าให้กันฟังเนี่ยก็เพราะว่า อยากให้ท่านได้ นะได้ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าได้ได้ฟังอะไรที่มันนอกจากพระมั่งเป็นเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์เรื่องของ อะข่าวสารบ้านเมืองเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างเรื่องวงการพระเครื่องบ้างเรื่องอะไรเนี่ยจะได้แบบ มีความรู้เพิ่มเติมไงถ้าจะดูแต่พระและขายพระซื้อพระผมพระผมไม่ทำคลิปแบบนั้นหรอกนะมันเป็นอะไรที่ ที่หาประโยชน์ไงแต่อย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์โดยการที่ไม่ต้องหาเพื่อนดูเพื่อนฟังไป นะก็นั่งมองพระไปซูมเข้าซูมออก นะผมทำทุกคลิปเนี่ยก็เพื่ออย่างเงี้ยครับอยากเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังอยากคุยไงที่บอกว่าคุยสบายสบายผมนั่งกินกาแฟไปด้วยคุยกับเพื่อนอ่านคลิปไป นะ อะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็น ข้อมูลแล้วเพื่อนนำไปใช้ได้เกิดประโยชน์เนี่ยผมดีใจ นะดีใจมากสำหรับคนที่ทำคลิปแล้วก็ดีใจนะถ้าเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาแล้วให้ข้อมูลผมบางอย่างที่ผมไม่ทราบเนี่ย ผมได้ความรู้เพิ่มเติมไง ถูกไหมครับทำให้ผมอะไรผมก็เฮ้ย ได้มีมุมมองนะได้เห็นอะไรที่มัน ได้รับฟังหรือได้ฟังข้อคิดเห็นของแต่ละท่านเนี่ย มากขึ้นน่ะ มันเกิดประโยชน์สำหรับตัวผมมากเลย นะ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ การดูพระเนี่ยยิ่งมีคนทำ ไม่ซ้ำกันแล้วก็ทำเอาพระที่มันมี ยิ่งเป็นพระพื้นที่ของท่านแล้วเนี่ยโหท่านต้องรีบเข้าไปดูเลย เพราะบางคนเนี่ยเกิดมาก็ไม่ทัน นะเกิดมาบางทีจะเล่นเข้าไปศึกษาพระโอ้พระรุ่นนี้เราไม่เคยเจอเลยมาเจอแต่รุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆแต่พอบอกว่าพระท้องที่ท่านนะจังหวัดท่านนะ มีแบบนี้แบบนี้ด้วย โอ้โหทีนี้แหละ มันก็ทำให้มุมมองหรือวิธีคิดหรือการเรียนรู้ของท่านมันกว้างขึ้นน่ะ ฉะนั้นแล้วนะครับท่านก็เลื่อนดูไปพระนะยิ่งเป็นพระกรุนี่นะผมจะบอกให้ฟังพระกรุ นะพระโบราณอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้คนรุ่นใหม่หรือคนที่เข้ามาดูหรือคนกำลังศึกษาพระเครื่องเนี่ย ไปศึกษานะ พระกรุ พระโบราณอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่า นะหลายๆคลิปที่ผมพูดเนี่ยเวลาผมทำพระกรุเนี่ยผมจะบอกว่า หนึ่งอ่ะพระกรุโบราณเนี่ยนะ สิ่งที่คนที่ทำก็คือใครพระระดับกษัตริย์ทำนะ ระดับกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์ นี่กุโบราณโบราณก็แล้วแต่พระโบราณเจ็ดแปดร้อยปีเหมือนกุลพบุรีอย่างเงี้ย นะ พระกำแพงเพชรอย่างเงี้ย เพื่อนไปดูนะ หาโอกาสที่จะดูแท้เก๊ผมไม่บอกไม่รู้ว่าแต่ว่าเพื่อนเข้าไปดูแล้วมันมีความเทียบกับของครูบาอาจารย์มันใกล้เคียงไหม นะ ไปศึกษาข้อมูลไปศึกษาดูพิมพ์พระดูโน่นดูนี่แค่ได้ดูพิมพ์พระว่ามันมีความใกล้เคียงหรือมันยังไงคุณก็เปรียบเทียบดู นะครับ ของผมผมก็บอกว่าเออผมก็เปรียบเทียบกับตำรับตำราเปรียบเทียบกับของครูบาอาจารย์ นะอย่างสมเด็จของผมนี่ไหมผมก็จะวัดเลยขนาดต้องมาตรฐานเป๊ะเป๊ะเป๊ะเท่านี้นะ เนื้อหามวลสารต้องครบแบบนี้อย่างนี้ผมก็เลยเอามานั่งทำนะผมไม่เอาแบบว่าเฮ้ย จับออกมาสมเด็จอย่างนี้ผมมีเป็น นะผมโยนลงน้ำไปหลายพันองค์แล้วผมไม่มันไม่ใช่ผมไม่เก็บหรอกเพราะว่ามันทำให้เรารกสมองอ่ะ สุดท้ายมันก็จะเหลือองค์ที่มันเหลือแค่คิดว่ามันจะเป็นพระที่ดีแล้วถ้าใช่ใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราคิดแบบนั้นเนี่ย นะครับผมต้องมาวัดขนาดดูพิมพ์ดูทรงให้มันตรงก่อนครูบาอาจารย์จะบอกทุกครั้งเวลาเราจะ พระอะไรก็แล้วแต่เราดูพิมพ์ก่อน พิมพ์มันเป็นเรื่องสำคัญไงพิมพ์พระเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ก็ดูให้มันถูกต้องดูถูกพิมพ์แล้วค่อยมาดูอย่างอื่นถ้าพิมพ์มันไม่ถูกแล้วมันไปดูอย่างอื่นมันก็ไปเรื่อยเทอะไงกระเด็มกระดุมเม็ดแรกท่านติดกันผิดมันก็ผิดไปยาวไปเลยนะ ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วฟังผมผมนึกว่า พระกรุเป็นสิ่งที่ นะน่าเรียนรู้เพราะว่าและด้วย ประสบการณ์ที่คนนำไปใช้แล้วมันเกิดประสบการณ์สองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ แน่นอนพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึง นะเพราะว่าอะไรพระเจ้าแผ่นดินสร้าง นะพิธงพิธีอะไรแน่นอนมันต้องยิ่งใหญ่นะ โอเคเพื่อนฝากไว้นะครับแต่วันนี้ผมมาผมมีเนี่ยให้ดูคร่าวๆอ่ะเพื่อนมันดูไม่ยากที่คือมันเดี๋ยวนี้เพื่อนๆก็น่าจะเก่งกันหลายคนแล้วล่ะเก่งกันทุกคนแล้วไม่ใช่ นะ เห็นไหมคือเวลาเราเก็บผมเพิ่งบอกว่าเราเก็บภาพถ้าเรามีเจอนะเราก็หาองค์ที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย สวยๆเนี่ยเก็บได้ห้อยได้นะครับถ้ามันไม่สวยมากก็ราคามัน พอไหลพอพอโอเคก็นะครับก็เช่ามาเก็บเป็นพระดี คือที่แนะนำเนี่ยเป็นพระดีเพราะว่าอะไรดีตรงพิธีแล้วก็ดีตรงที่เกจิปลุกเสกนี่ท่านอาจารย์ทิมเป็นเจ้าพิธีใหญ่นะมีอาจารย์นองอย่างเงี้ยนะแล้วก็พระสายทางจังหวัดยะลานี่โอ้เก่งๆนะหลวงพ่อแดงหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อแดง วัดศรีมหาโพธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเพื่อนๆดูนะครับดูความคมอย่างเงี้ยสวยอย่างนี้สภาพอย่างนี้เขาเรียกว่า ถ้าหกสิบปีอ่ะถ้าเก็บแล้วสขาสภาพได้อย่างเงี้ยได้เจออย่างเงี้ย นะครับเพื่อนเก็บเลยนะเนี่ยเนี่ยผมแนะนำ นะครับเก็บเลยเพื่อนเก็บเก็บเก็บ นะ นะเก็บนะ คือการดูมันดูเป็นแบบพระเนี่ยไม่ต้องดูถ้ามันมีความเรียบร้อยดูงานเขาดูความคมชัด เข้าใจไหมครับดูความคมชัดดูงานมันโอเคไหม ไหม งานที่มันเป็นงานที่เป็นต้นแบบมันไม่ถอดพิมพ์ไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เอ่ยไหมการเจาะหูเป็นยังไงไหมครับเพื่อนดูเพื่อนดู นะดูอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปไปอะไรมากนะไปคิดมากมันก็ไปไม่ต้องเอาไปพันเอ็ก ไม่ต้องเอาไปสแกนนะดูพระดูด้วยตาดูแค่สิบเอ็ก นี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับแต่ดูเหรียญเนี่ยดูแค่เอาเอาตั้งกล้องโทรศัพท์ของท่านแล้วก็เอามาวางวางอย่างเงี้ยผมพลิกเปลือกพลิกมาผมว่าดูดีกว่าง่ายด้วย นะเห็นไหม นะคืออย่าไปจำอะไรที่มันมากมายไปจำตำหนิไปจำนู่นจำนี่เยอะแยะไปหมดก็นั่นแหละทำให้ท่านปวดหัว ท่านก็จะไม่ได้พระดีหรอก ผมจะบอกให้เพราะว่าอะไรเพราะท่านกังวลไง นะและอีกอย่างพระที่มันมีราคาแพงท่านก็ไม่กล้าหรอกเพราะว่าบางทีเราซื้อไม่เป็นเรากังวล แต่ถ้าท่านดูเป็นนะแพงถูกมันไม่ได้เรื่องสำคัญหรอก พุทธคุณเนี่ยสำคัญสุด นะครับพุทธคุณซื้อแพงมาแต่ของปลอมก็ไม่มีประโยชน์ นะซื้อถูกมาของปลอมก็ไม่มีประโยชน์อีก นะองค์ละสามร้อยสี่ร้อยองค์ละสองร้อย ของปลอม ถ้าเกิดประโยชน์ไหมเสียเงินสองร้อยสิบองค์สองพัน ได้อะไร ได้พระปลอมไงพระที่เขาวาง เขาควรจะทิ้งแต่เขามาขายหลอกขายพวกท่านน่ะ นะ พระก๊อปปี้ พระเลียนแบบอย่างเงี้ยควรไหมอ่ะซื้อไหมอ่ะ นะ การอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะบอกให้ ราคามันต้องสมเหตุสมผล ราคามันต้องมี เขาเรียกไง มันต้อง สมเหตุกันน่ะอย่าเอาแบบประเภทโหพระสมเด็จแต่องค์ละสามร้อยสี่ร้อยพระเกจิระดับประเทศองค์ละสองร้อยห้าองค์สามห้าองค์พันหนึ่ง ควรไหมแล้วแต่อันนี้ก็อยู่ที่ใจของใครอ่ะนะผมไม่ได้ว่าหรอกแต่ว่าด้วยความที่แบบเปรียบเทียบให้ดู เผื่อจะได้เป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆว่าเออ ควรจะซื้อควรจะเล่นอะไรยังไงนะ แต่ยังไงก็ต้องนึกถึงพุทธคุณไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หายากมันก็ได้ราคาเก็บไว้ก็สบายใจโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ